มาแล้วมาแล้วค่ะ คุณผู้ชมทุกๆท่านต้อนรับเข้าสู่ดาราเดลี่บันเทิง WeekEND พบกันเป็นประจำเวลา สิบสามนาฬิกาเป็นต้นไป เจอเจอกันได้หลากหลายช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook daradaily dot com และ YouTube daradaily official วันนี้จะพาแฟนๆ ไปบุกงานอีเวนท์ที่รวมตัวนักแสดงตัวท็อปไว้มากมาย มาพร้อมกับประเด็นสุดฮอตที่ไม่ควรพลาด ไม่ว่าจะเป็นณิชาณัฏฐณิชา เจมีไนน์นรวิทย์ ส่วนจะเจอคว้าตัวมาสัมภาษณ์เรื่องอะไรกันบ้าง เดี๋ยวไปติดตามกันเลยค่ะ
งานที่ใหม่สุดสำหรับปีนี้เหรอ
คืออะไร
เดี๋ยวรอติดตามแล้วกันนะคะ มีอะไรใหม่ๆแน่นอน
มีเซอร์ไพรส์อะไรอย่างนี้เหรอณิชากับงานใหม่ๆที่เราจะได้เห็นตัวณิชา
เอ่อ ก็รอติดตามค่ะ รอติดตาม
spoil อะไรก็ไม่ได้เลย
ไม่ spoil ดีกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวก็จะมีให้เห็นเอง
อย่างผลงานละครอย่างเงี้ยเขาก็ลือว่าณิชาอาจจะได้แบบไปร่วมงานกับช่องอื่น
ลือแล้วเหรอ
ลือแล้วตอนนี้มันลือมาแล้ว
มีคนลือด้วยเหรอ
<laughs>
จริงหรือเปล่า
ข่าวลือเยอะนะคะเนี่ย
เราไม่ปฏิเสธนะเนี่ยแสดงว่าหรือมีโอกาส
เออ
รอติดตามค่ะ รอติดตามค่ะ
เออจริงจริงจริง
อืม มีอะไรหลาย ๆ อย่างในปีนี้ที่ได้ทำอะไรใหม่ ๆ ค่ะ
เออ
หึ
มันใหม่มันใหม่ขนาดไหน
ใหม่แบบ
เพราะแบบ
แบบใหม่แบบเก่า
<laughs>
แบบเก่า
เออภาพยนตร์ก็เคยเห็นแล้วละครก็เคยเห็นณิชาเล่นแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ก็อะไรใหม่ ๆ แล้วกัน <laughs> มันพูดไม่ได้เนาะ
เออ สถานที่ใหม่ๆหรือเปล่าคะ
เอ่อ
ไอ้นี้ด้วยไหม
หลาย ๆ อย่างใหม่แล้วกันค่ะ แล้วหลากหลายสถานที่มากค่ะ
อย่างแพลตฟอร์มการ on air นี่เรียกว่าใหม่ไหม
เอ๊ะ
ยังไงค่ะ
หนูไม่พูดเพราะหนูเซ็นเอาไว้หนูพูดอะไรไม่ได้ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
โอ้แต่
แต่อยากให้เราติดตามค่ะ มันมีอะไรที่ที่ท้าทายแล้วก็ได้รับโอกาสใหม่ ๆ เยอะมาก ๆ ค่ะ
เอออย่างอย่างเพื่อนเราคุณมุกเขาก็ไปเป็นผู้จัด
รู้จักแล้ว
มุกวอ
เออ
เป็นผู้บอไปแล้วเหรอ
จริงจริงๆเราแบบถ้ามีคนสนเออมีคนติดต่อเราเออทาบทามอะไรอย่างเงี้ยเราเล่นได้ไหม จี แอล ยูริ
ยูริเรามีภาพ
ยูริเหรอคะ
เออก็เป็นอะไรใหม่ๆนะ
ถูกภาพตามอะไรอย่างนี้ไหม มุกวอเราอะ
หมายถึงอะไรนะคะ
ยูริอะไรเนี่ยเออที่เราถามมา
ก็เดี๋ยวดูเป็นบทไปแล้วกันค่ะ เพราะว่าเวลาเราเลือกงานอะไรเราเลือกจากบทอยู่แล้วว่าแบบบทสนุกไหมเหมาะกับเราหรือเปล่า แล้วมันแบบท้าทายเราไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืมก็คือถ้ามันน่าสนใจก็เล่นได้หมด
ใช่แต่ก็ support เพื่อนนะ เพื่อนแบบมีอะไรใหม่ ๆทำอะไรเงี้ยก็
เออ ยูรีอะไรอย่างเงี้ยมีเคยเคยติดต่อมาไหม
มีบ้างค่ะ มีบ้าง มีบ้าง แต่ว่าเหมือนแบบมันยังไม่ค่อยลงตัวเท่าไร อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบว่าเรื่องบท เรื่องอะไรด้วย อะไรอย่างเงี้ย เราก็อาจจะต้องดูที่เหมาะกับเราหน่อย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไอ้อย่างณิชาขาณิชามีญาติหรือมีที่อยู่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมอะไรอย่างเงี้ยไหมหรือได้มีการพูดคุยกันไหม
ก็พูดคุยค่ะ ก็เหมือนอัปเดตกับคุณตาคุณยายตลอด เพราะว่าแก่แล้วด้วย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แม่ก็จะคอยอัปเดตว่าแบบเป็นไงบ้าง สถานการณ์วันนี้เป็นยังไง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันมันหนักแค่ไหนอะที่ที่ที่เจอตอนตอน
ก็ จะ ถ้า ถ้าตรงบ้านหนูก็ยังไม่ได้หนักมาก
เออ
ใช่ ๆ ก็ยังโอเคอยู่
อืมแต่จริงๆเรามีญาติหรือมีคนรู้จักที่อยู่ในพื้นที่ที่แบบมันมันมันแรง
ยังไม่มีอะค่ะ ใช่ ของ ของทางฝั่งญาติ ๆ หนูยังไม่ ยังไม่โดน
อืมแสดงว่ายังอยู่ในพื้นที่ที่ตอนนี้ยังปลอดภัย
ยังปลอดภัยอยู่ค่ะ แต่ก็ต้องคอยเช็กตลอด เพราะว่าแบบคน คนแก่อยู่เยอะอะค่ะ ก็ต้องคอย คอยระวัง
เขาก็ตกใจนะคะตอนที่มีข่าวว่าพายุตอนนี้จะเข้ามา
ภาคเหนือ
คือตากับยายหนูก็ ส เป็นคนชิล <chuckles>
เออ
คือแกก็จะบอก "ไม่เป็นไร ไม่ต้องห่วง" อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เราก็ห่วงอยู่แล้วล่ะค่ะ
เออ อืมจริงๆอย่างในพื้นที่บ้านของเราที่อยู่ในภาคเหนือมันเคยเกิดเหตุการณ์น้ำท่วมไหมมันเคยเคยโดนมาก่อน
เคยแบบเฉียดฉิวมาก ๆ คือเหมือนแบบมาบ้านข้าง ๆ แล้ว แต่ว่าไม่ข้ามมาบ้านเรา ก็ ค เลยรอดมาตลอด ก็หวังว่าจะ อืม หวังว่าจะไม่เป็นไร
แต่เราก็อัปเดตกับที่บ้านอยู่ตลอดเวลา
ใช่ ๆ อยู่แล้วค่ะ เป็นห่วงค่ะ
อ่ะอยากให้ณิชาให้กำลังใจ
กำลังใจคนที่ได้
แย่
ค่ะ
รับผลกระทบหน่อย
ค่ะ ก็ เอ่อ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ แบบ เอ่อ หนูไม่ ไม่แน่ใจว่าช่วยอะไรได้ไหม แต่ว่าขอส่งกำลังใจให้ทุกคนค่ะ
ณิชาค่ะขออนุญาตถามอีกหนึ่งเรื่องเราคิดไหมคะว่ามันจะกลายเป็นดราม่ากับช็อตที่ซับหน้าพี่มา
เขาไปซับหน้าพี่มาเออ
หนูว่าแล้ว <laughs> เพราะว่า ไม่คิดค่ะ เพราะว่า คือถ้าทุกคนเห็นวันนั้นน่ะ พี่หมากเขาเตะต่อย แล้วก็บู๊เยอะมาก แล้วสภาพหลังจากนั้นน่ะ เขาต้องมานั่งสำต่อเลย เห็นใช่ไหม คือมันแบบ
เหงื่อออก
เอือด <chuckles> แบบ
เออ
แล้วอยู่ เอาต์ดอร์ ด้วย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วตอนแรกก็แบบ เออ จะทำยังไงกันดี เพราะว่าต้องนั่งสัมภาษณ์อีกสักพักเลย แล้วถ้าสภาพพี่หมากออกไปแบบนั้น คง คงแบบ คงร้อน คง คงไม่โอเค อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยอะไรที่ช่วยเพื่อนนักแสดงได้เราก็ต้องช่วยอะค่ะ มันไม่ได้มีอะไรที่มันไม่ดี
อืม
แล้วในฐานะเพื่อนคนหนึ่งเราก็คงไม่อยากให้เพื่อนนักแสดงของเราต้อง
ภาพลักษณ์ออกมาไม่ดี
เละๆแบบนั้นน่ะค่ะ เราช่วยอะไรก็ช่วยได้อะค่ะ แต่คิดว่าไม่มีอะไรนะคะ หนูว่าคน คนที่ คนที่เขาเห็นอะไรทั้งหมด เขาก็ไม่อะไรนี่เนาะ อืม
อย่างคอมเมนต์เขาก็เข้ามาช่วยแบบปกป้องอธิบายเรา
ค่ะ มันไม่ได้มีอะไรค่ะ
เออ
มันหนูเห็นหนูยังแบบฮะ
ไม่คิดว่าจะเป็นเรื่องราว
แบบ ใช่ค่ะ คือหนูว่ามันเป็นเรื่องธรรมดามากเลยอะในการที่จะแบบช่วยซับเหงื่อดูหน้าตากันบางทีอยู่ตรงนั้นมันไม่มีใครเข้ามาเข้าชาร์จซับหน้าให้เราได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็เราก็ช่วยกันปกติมากเลย
จริงๆพอมันมีคอมเมนต์อะไรแบบนี้มันกลายเป็นว่าเราต้องระวังในเรื่องแบบการช่วยแบบเพื่อนนักแสดงครั้งต่อไป
ทำให้เราระวังตัวมากขึ้นไหมในการแบบเออ
อืมไม่นะคะ คือหนูว่าหนูเป็นคน หนูมีขอบเขตอยู่แล้วอะ หนูไม่ได้ทำอะไรที่มันเกินเลย แล้วก็รู้สึกว่าสิ่งที่เพิ่งทำไปก็เป็นการช่วยเหลือเพื่อนคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย ก็รู้สึกว่าก็ไม่ได้ไม่น่าจะต้องมาระวังระแวงอะไร
หลังหลังเกิดดราม่าได้คุยกับพี่หมากได้ได้ส่งไปอัปเดตกันว่าเอ้ยมันมีอะไรแบบนี้
ไม่ไม่ได้คุยค่ะ คือหนูก็รู้สึกว่ามันไม่
ไม่ใช่เรื่องใหญ่
ไม่ได้ take มันเป็นเรื่องซีเรียสด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วเพราะเราไม่ได้มีเจตนาอะไรแล้ว อืมอย่างที่บอกมันช่วยเหลือกันปกติ
ยังคอมเมนต์ที่เขาคิดอะไรไปอย่างไรจริงๆมันมันทำเราแบบรู้สึก
ไม่ค่ะปล่อยเขาคิดไปเถอะค่ะ
เออ
แล้วแต่เลยค่ะ หนูเหนื่อยแล้วค่ะ พอ
แสดงว่ามีแบบเทรนเวลาทำอะไรขยับตัวนิดนึงณิชา
เออเหมือนเราตอนนี้เราเป็นที่จับตา
ไม่
เออ
มองเลย
เออ
ไม่ไม่หรอกค่ะ คือหนูค่อนข้างมั่นใจนะว่าเอ่อหนูไม่ได้ทำอะไรที่มันแย่ค่ะ หนูก็เลยปล่อยค่ะ แล้วแต่ เรา enjoy ชีวิตกันดีกว่าค่ะ
เอออยากให้จับตามองผลงานของเราปีใหม่
เนาะอืม ใช่ๆเราดูงานหนู ค่ะ
อ่ะฝากฝากหน่อยมีอะไรบ้างผลงาน
พิเศษเออ
เออตอนนี้ก็มีหนังที่เล่นกับพี่หมากเนี่ยแหละค่ะ ปากกัดตีนถีบนะคะ ใน Netflix ค่ะ ก็เข้าไปดูได้ค่ะ ใช่ ส่วนโปรเจกต์อื่นๆ ก็เดี๋ยว ค่อยๆ มาอัปเดตแล้วกันค่ะ
เออมีอะไรให้ชมอีกเยอะเนาะปีนี้
ปีนี้มีอะไรให้ชมอีกเยอะเลยค่ะ รอดู
โอเค
ค่ะ
ค่ะ
ดีครับผมก็ดีดีดีคือคือผมอะอยากทำงานอยู่แล้ว <laughs> แล้วก็ถ้ามีงานมาเรื่อยๆอย่างนี้ก็รู้สึกดีใจที่เออมีคนเห็นในศักยภาพในตัวเราแล้วก็แบบเราก็มีโอกาสได้ทำนู่นทำนี่เยอะๆอย่างเงี้ยคิวงานไปถึงปลายปีแล้วครับผม ใช่แต่ก็มีบางงานแบบชนๆกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องต้องเคลียร์ให้กัน <laughs> ก็เครียดอยู่ครับผมเอ่องานงานเลือกยังไงเหรอครับหมายถึงก็ถ้าเราเป็นพรีเซนเตอร์ในแบรนด์อะไรเราก็จะเลือกงานนั้นก่อน ก็เลือกงานที่เป็นพรีเซนเตอร์เลือกงานที่มาก่อน แล้วก็เอ่อเรียกว่าอะไรงานอะไรที่เพิ่งมาใหม่ หรืองานอะไรที่เรารู้สึกอยากที่จะทำอย่างเงี้ยก็ก็จะมีใส่ๆเข้าไปแซมๆแต่ว่าพวกที่ล็อกมานานๆแล้วส่วนใหญ่จะเป็นงานพรีเซนเตอร์ครับครับผมดีใจมากดีใจมากที่แบบเออทุกๆงานที่ไปก็มีแฟนคลับคอยมาเชียร์คอยมา support กันเพราะว่า เป็นเป็นอีกหนึ่งกำลังใจเหมือนกันนะที่ที่แบบเวลาออกงานมาแล้วได้เจอแฟนคลับอย่างเงี้ยได้เจอเสียงกรี๊ดอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นกำลังใจให้เราแบบ ถ้าไม่มีถ้ามีน้อยลงหรือไม่มีก็แบบก็จะเศร้าอยู่ <laughs> กับแฟนคลับใช่ไหมครับล่าสุดเพิ่งมีเพิ่งมีรวมพลไปครับผม ใช่ก็โอ้ยเป็นการรวมพลในรอบนานอยู่ แล้วก็ได้ได้มีการพูดคุยได้มีการแบบหยอกล้อกันเล่นๆเหมือนเหมือนที่เคยทำแต่ก่อนแล้วก็ แล้วก็ทำมาเรื่อยๆก็คิดถึงบรรยากาศอย่างนั้นนะเพราะว่า ไม่ได้ไม่ได้รวมพลกันนานมากๆแล้วอะไรเงี้ยมันทำให้เรากลับไปคิดถึงตอนแต่ก่อนมากกว่า ที่เราได้มีโอกาสแบบได้คุยกับแฟนคลับแล้วแบบเห็นหน้าใหม่ ๆ บ้าง แล้วก็แบบหน้าที่อยู่กันมานานแล้วบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ผมก็ ถ้าเป็นการ รวมพลครั้งแรกเนี่ยน่าจะสองสามปีแล้วครับ ใช่แล้วก็นั่นแหละบางคนก็ยังเห็นหน้าเดิมอยู่ แล้วก็มาหน้าใหม่ๆมาเยอะแยะเลย ก็รู้สึกดีใจที่มีทั้งคนเดิมที่อยู่กับเราที่ยังพร้อม support เราอยู่ แล้วก็มีทั้งคนใหม่ๆเข้ามาด้วยเลยจำได้ครับนี่ที่นี่จริงๆก็มีหน้าเก่าๆมาเยอะครับผม <laughs>
ก็จำได้เนาะ
สวยขึ้นนี่จำได้ ใช่ใช่ก็สวยขึ้นเนี่ยต้องต้องใช้ L'Oreal Pro Cover Cushion ครับผมก็เรียกว่ารายการทำงานนะก็ ในในสายอาชีพนี้ก็เติบโตขึ้นไปเรื่อยๆ ทั้งตอนแรกที่เราแบบเริ่มจากการการแสดงก่อน แฟนผมพระจันทร์มันไก่อะไรอย่างเงี้ยก็เริ่มมาร้องเพลงมากขึ้น เริ่มมีแบบพรีเซนเตอร์ได้มาเป็น spokesperson ของ L'Oreal มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยได้ทำอะไรที่แปลกใหม่มากขึ้นไปทัวร์ต่างประเทศไปนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าเป็น เอ่อประสบการณ์ใหม่ๆละกันที่เราได้เราได้เจอทั้งแฟนคลับที่เป็นกลุ่มใหม่ๆ แล้วก็ได้ทำงานอะไรที่ได้challenge เราเรื่อยๆครับก็ก็ถ้ายังมันมีพื้นที่ให้ได้พัฒนาอีกเยอะแยะมากมายเลยครับผมมีคนที่เก่งกว่าผมเยอะมากถ้าเดี๋ยวนี้มีคนมีคนเก่งเยอะมาก มีคนหล่อเยอะมากอะไรอย่างเงี้ย ก็มีพื้นที่พัฒนาอีกเยอะครับผมก็อยากเก่งขึ้นเรื่อยๆ อยากเอ่อแสดงเก่งขึ้น ได้รับบทบาทที่ยากขึ้นเรื่อยๆ อย่าง Ticket to Heaven เนี่ยก็น่าจะยากพอตัวอยู่เลย แล้วก็อย่างการร้องเพลงอย่างเงี้ยก็รู้สึกได้challenge ตัวเอง ในการทำหลาย ๆ คอนเสิร์ตแล้วก็ต้องทำอะไรให้แปลกใหม่ตลอดอย่างเงี้ยก็ ก็ยากอยู่ เออคือผมว่ามันไม่มีจุดสิ้นสุดนะแบบทุกคนที่สามารถยอมรับเราในความสามารถเราได้ทุกอย่างหรอกใช่ก็คือมันไม่มีแบบหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ของการที่ทุกคนยอมรับอะไรอย่างเงี้ยหรอกแต่แค่เรารู้สึกว่าเราเอ่อมีความสุขที่ไหนโอเคที่ตรงไหนแล้วก็เอ่อพร้อมที่จะทำงานใหม่ ๆ แล้วก็งานที่ยากๆขึ้น แล้วก็ทำมันได้ด้วยตรงไหนครับผมเพราะว่าผมรู้สึกว่าทำยังไงทำดีแค่ไหนก็ยังมีคนไม่ยอมรับอยู่ดี keep ความเป็นอย่างนี้ตั้งแต่ตั้งแต่เริ่มจนถึงจนถึงตอนนี้ครับผมแล้วก็ต่อไปด้วย เพราะว่าถ้าคนที่เคยเป็นแฟนคลับผมก็น่าจะรู้ว่า ผมก็บ้องบ้องอย่างนี้มาตั้งแต่เริ่มแล้วครับ <laughs> ก็ยังไม่เหมือนเดิม ใช่ครับเออก็ก็มีมีบ้างแหละมั้ง <laughs> คือไม่รู้คือแฟนคลับก็อวยไง เออก็แบบก็อวยทุกวันอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่รู้ว่าเออเขาเขาอวยหรือเขาพูดความจริงอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็นั่นแหละก็เราก็พยายามดูแลตัวเองในทุกๆวันเนาะก็เราหน้าตาจะเป็นยังไงก็ปล่อยให้ makeup ได้ทำงานครับผม หล่อโดยธรรมชาติผมไม่เคยทำสันมานะครับนี่ ไม่มีนะไม่ได้ทำอะไรมา ครับผมสำหรับใครที่เห็นผมตอนเด็กๆอะไรอย่างงี้ตอนที่ผมอยู่แฮโร่หรืออยู่แบบประถมอะไรเขาอาจจะเห็นผมในร่างที่ผมยังเป็นจิ้งจกอยู่ตอนนี้เป็นจิ้งจกที่โตขึ้นแล้วตอนนี้เป็นก็อดซิลล่าแล้วมีความน่าเกรงขามยี่สิบเอ็ดเองร่างทองของผู้ชายอยู่ตอนประมาณเท่าไหร่ยี่สิบสี่ยี่สิบห้า ตอนนั้นแหละจะทองตอนนั้นตอนนี้เงินอยู่ตอนนี้เงิน ร่างเงินอ๋อพี่เพิร์ดใช่ใช่เออล่าสุดไปเป็น guest เป็นเล่นเบสครับผมแล้วก็ร้องเพลงของเอ่อพี่เพิร์ดครับผมเป็นคอนของเพิร์ธแซนต้า ใช่ก็ดีใจครับเพราะว่าผมก็ไม่ค่อยได้มีโอกาสเอ่อเป็น guest ใครเยอะแบบก็เคยเป็น guest ของพี่เตพี่นิว อันนั้นรอบหนึ่งครับผมก็อันนี้ก็เคลียร์คิวมาให้เลยเหมือนกันเพราะว่าเออเป็นพี่ชายสุดที่รักของเราในวงการเนาะแล้วก็เราก็ support คู่นี้มากๆแล้วก็ อยากอยากไปดูเองด้วยแหละก็คืออยากไปดูเองด้วยแต่
เคลียร์คิวไว้แล้วอยู่แล้ว
แต่เขาแต่เขาชวนขึ้นคอนเสิร์ตเลย ก็เลยเฮ้ยได้เลยพี่ชายไม่ต้องห่วงแล้วก็ชวนเลยชวนตั้งแต่ โอ แอล แล้วครับผมใช่ชวนตั้งแต่ โอ แอล แล้วแล้วก็เราก็บอกคือจริงๆตอนนั้นมีคิวอยู่มีคิวแบบสำรองอยู่ครับผมก็เคลียร์บอกพี่ถาบอกผมอยากไปครับอันนี้ขอเคลียร์ให้หน่อย อืมก็เลยก็เลยได้ไปยังไม่รู้เลยครับรู้อาทิตย์สุดท้ายครับว่า คือคือรู้ว่าจะเป็นวงแต่ไม่รู้ว่าให้ไปเล่นอะไร ใช่ใช่ก็จริงๆคือรู้ว่ามีใครบ้างมีพร้อมมีอมพี่โอม แล้วก็มีวิลเลียมอย่างเงี้ยก็วิลเลียมก็กีตาร์แน่นอนอยู่แล้วพี่โอมก็กลองแน่นอนอยู่แล้วแต่ไม่รู้เนี่ยไอ้พร้อมเนี่ยจะจะมาแนวไหนผมก็เลยอ่ะ มันเหลือคีย์บอร์ดกับเบสหรือไม่ก็กีตาร์อีกตัวหนึ่ง ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นแนวนี้แหละ แต่เพิ่งจะมารู้หนึ่งอาทิตย์หลังครับผมแล้วก็แล้วก็ซ้อมกันครั้งหนึ่งแล้วก็ขึ้นเลยเอ่อกีตาร์กับเปียโนคือสิ่งที่ผมอ่ะได้ได้เล่นมาได้เรียนมาบ้าง แต่กลองกับกลองกับเบสเนี่ยผมไม่เคยเล่นมาก่อน ใช่แล้วก็เพิ่งมาฝึกแบบตอนที่เบสนี่เล่นครั้งแรกตอน แอล แอล ตอนที่พารากอนครับผม ใช่อันนั้นก็ ก็ เนี่ยกดกดไปก็ไม่รู้ว่าขออะไรหรอกก็กดกดไปแล้วก็แบบทำตามที่ครูก็สอนอะไรอย่างเงี้ยหลังเวทีเอาแล้วก็ขึ้นเลยเพราะว่าถ้าสอนมาก่อนหน้านั้นเดี๋ยวผมจำไม่ได้ก็เลยก็เลยสอนหลังเวทีแล้วก็ขึ้นเลยใช่ครับใช่ใช่ใช่แต่กลองก็น่าจะมีแบบมีจังหวะมีอะไรอยู่แล้วก็ ก็พอได้อยู่แต่คือเอ่อถ้าคนส่วนใหญ่อะเขาจะเล่นกีตาร์กับเปียโนคีย์บอร์ดกันไงเขาจะไม่ค่อยเล่นเบสกับเล่นกลองกันมันจะเป็นสิ่งสุดท้ายที่คนไม่ค่อยเลือก แล้วเบสกับกลองเนี่ยคือจะเป็นเหลือตลอด แอล แอล ก็จะไม่มีใครตีกลองได้ผมก็เลยต้องไปตีกลองอะไรอย่างเงี้ยก็นั่นแหละผมเป็น <laughs> ผมเป็นตัวเลือกที่แบบคอยเข้าไปเสียบตรงนี้ไม่มีไม่มีคนหรือว่าเอ่อมีเครื่องดนตรีเหลืออะไรอย่างเงี้ยครับผมต่างต่างต่างก็จะกดดันน้อยลงหน่อย มีมีความเรียกว่าอะไรอ่ะมีความฟรีมากขึ้นรู้สึกรู้สึก enjoy มากขึ้นครับแล้วก็ รู้สึกรู้สึกดีใจด้วยนะที่เขาคิดถึงเราเป็นเป็น guest ใช่เพราะว่า คือหลาย ๆ ครั้งที่เราอะเลือกคนเป็น guest เราก็เลือกคนที่อ่ะหนึ่งก็คือเก่งด้วย สนิทด้วย แล้วก็แบบรู้จักกันมานานอะไรอย่างเงี้ยครับผมในในการที่เขาเลือกเราเป็น guest เขาก็น่าจะรู้สึกอย่างนั้นกับเราเหมือนกัน เราเลยรู้สึกแบบอืมดีใจที่ที่เขาคิดถึงเราอะไรอย่างเงี้ยฮอปมากเฮอร์เซนต้านี่โอ้โห งงแบบอ๊ะมันจะหวานอะไรขนาดนั้นเลยก็นั่นแหละครับ ดีใจที่สองคนนั้นได้ได้ได้มีคอนเสิร์ตด้วยกันด้วย แล้วก็ได้ <coughs> ได้ได้คู่ที่ดีด้วยแล้วกัน ที่ที่คอย support กันไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยแบบพี่เพิร์ธสายร็อกใช่ไหมแซนต้านี่ก็จะเป็นแนวแบบเอ่อ T-pop อย่างเงี้ยแต่มารวมกันได้ในคอนเสิร์ตก็แล้วผมคอนเสิร์ตก็ตอนนี้อยู่ในช่วงซ้อมแล้วครับเอ่อ confirm หลาย ๆ เพลงแล้ว แล้วก็เริ่มเข้าไปซ้อมเต้นซ้อม block แล้วครับผม ก็ อีกไม่นานเนาะอีกเดือนหนึ่งอีกเดือนหนึ่งใช่ก็ตอนนี้ความพร้อมประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วกันเพราะเพิ่งเริ่มซ้อม แต่ความมั่นใจนี่ร้อยเป็นคอนเสิร์ตที่ผมตั้งใจมากๆ แล้วก็คือเราก็ไม่รู้ว่าเราจะได้มีโอกาสอย่างนี้อีกแบบ จนถึงเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับผมเพราะว่าการที่ขึ้น Impact หลาย ๆ ปีได้นี่ก็ต้องถือว่าแบบ แบบมันเป็นมันเป็นบุญกับชีวิตผมมากๆเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วถ้าได้ขึ้นมันไม่น่าจะได้ขึ้นบ่อยๆหรอก แล้วอันนี้ก็ขึ้นครั้งที่สามแล้วก็รู้สึกแบบเออดีใจแล้วอยากทำให้เต็มที่จริง ๆ แล้วก็ เราไม่รู้ว่าเราจะมีโอกาสอย่างนี้อีกเมื่อไหร่ ก็เลยจะสู้สุดใจเลยครับผมความสุขที่ได้ทำคอนเสิร์ตเหรอความสุขที่ทำคอนเสิร์ตคือเป็นสิ่งที่ผมชอบอย่างหนึ่งด้วยแหละคอนเสิร์ตการเล่นคอนเสิร์ตการได้ร้องเพลงการได้เต้นการได้อะไรอย่างเงี้ยการได้อยู่บนเวทีคือสิ่งที่ผมชอบอยู่แล้ว แต่อีกอย่างหนึ่งที่ทำคอนเสิร์ตกับโฟร์ทแล้วรู้สึกมีความสุขก็คือรู้สึกสบายใจนี่แหละ ที่ไม่ต้องเป็นกังวลกับอีกฝ่ายหนึ่งว่าอีกฝ่ายหนึ่งจะทำอะไรแล้วมันแบบ เราต้อง เราต้องช่วยหรือเปล่า เราต้องไอ้นี่หรือเปล่าคือโฟร์ททำได้อะ แล้วพอมันทำได้ด้วยกัน แล้วพอแบบ คือมันโฟร์ทกับผมไม่ทับลายกันด้วยนะ ใช่เป็นคนละแนวคอนเสิร์ตถ้าถ้าทุกคนเคยไปดูคอนเสิร์ตผมอะผมกับโฟร์ทจะเป็นคนละสีเลย ใช่ก็คือแบบแต่พอเอามารวมกัน แล้วมันก็เข้ากันได้เออผมชอบตรงนี้ตรงที่มันแบบเรามีความเชื่อใจกันแล้วว่าเอ่อทั้งสองคนทำกันได้แน่ๆ แล้วก็ แล้วก็มั่นใจในกันและกันครับผม
เอาละค่ะ คุณผู้ชมคะเผลอแป๊บเดียวก็หมดเวลาของรายการดาราเดลี่บันเทิง WeekEND แล้ว กลับมาพบกันได้ใหม่ครั้งหน้า ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม แต่ก่อนจากกันขอย้ำช่องทางการรับชมรายการอีกสักครั้งนะคะ เจอเจอกันได้ใหม่เวลา สิบสามนาฬิกาเป็นต้นไป ชมสดๆทาง Facebook daradaily dot com และ YouTube daradaily official วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ